ธรรมภาพมีโอกาสได้เข้ามากราบนมัสก,การพระธาตุหลวงวินทา์การมากราบพระธาตุหลวงวินทร์เจืะเทียก็จะมากราบปกินตะก,กะทาเพื่อเป็นธรรมทานให้กับพ่อท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังวันนี้ก็จะนําเรื่องของเกี่ยวกันเกี่ยวกับองคุณของความเป็นอุบาสุอุบาสิกาว่าอุบาสุอุบาสิกา เทพไดจึงซื่อว่าเป็นอุบาสุกบุคคลเช่นใดซื่อว่าอุบาสุกถ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าบานในปารภคาถาคาถานึงไว้เนาะก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของพระสูตรอาตมาภาพจะยกเอาคาถาคาถาหนึ่งทีงงงง่พระพุทธเจ้าบานได้ตัดไายที่คุทธกนิกาย ชาดกมากล่าวในส่วนเมืองต้นนาคาตังปฏิมาเน,นตังอโุภาลังอุปัจจาอตุอัตตาสนาคาตังกิงการิสันติตารกาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสคาถาคาถานี้ไว้ที่พุทธกานิกายชาดก องตรสวานักขัดตังปฏิมาเนนตังอัถโภาลังอุปัจจคาอัถโทอัทถัสนักขัดตังกิงกริสันติตารก,กาแปลเป็นภาษาลาวว่าประโยชน์ยอมลวงเลยบุคคลผู้ที่มัวเมาในเลิกงามยามดีมัวเมาในการถือเลิกถืองาม ประโยชน์นั่นแหละเป็นเลิกงามยามดีของประโยชน์ดวงดาวสิมีประโยชน์อีกอย่างอ่ะพุทธเจ้าจซส่ตัดวาจั่าีสิยามใดก็ตามเวลาใดกระตามมือใดก็ตามที่มันสามารถเฮ็ดประโยชน์สามารถเฮ็ดกุศลให้เกิดขึ้นได้ยามนั่นแหละพระพุทธเจ้าตัดวาเป็นเลิกงามยามดีดวงดาวหรือการเบืองเดือนเบืองดาวการเบืองสืบสาตา โชคชะตาราศีทั้งหลายที่มีประโยชน์นียองพรงองจตรัสวดาดวงดาวบม่ได้มีประโยชน์อย่างเลยประโยชน์นั่นแหละเป็นเลือกงามยามดีของประโยชน์เพราะฉะนั้นบุคคลจึงบ่ควรมัวเมาในเลือกงามยามดีจนเกินไปบุคคลมัวเมาในเลือกงามยามดีจนเกินไปื้อนี้จะนำพระสูตรสุดหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในอังคุตารนิกาย ปัญจกนิบาตปารลบเรื่องขององค์คุณของอุบาสกนะและการมีพระสตรสุดหนึ่งที่องค์ปารลบไวในอังคุตรนิกายอัตกานิบาตว่าเรื่องของความเป็นอุบาสกเส้นเดียวกันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องของความเป็นอุบาสกกับท่านมหานามะ พระราชาพนามวามหานามะซึ่งเป็นพญาติของพระองค์พระเจ้ามหานามะได้เข้าไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผุ้เจริญบุคคลเช่นใดก็น้อยจึงซื้อว่าเป็นอุบาสกคําว่าอุบาสกก็หมายถึงผู้เข้าไปใกล้ผู้เข้าไปใกล้พระรัตนตรยัยเข้าไปใกล้พระพุทธเข้าไปใกล้พระธรรมเข้าไปใกล้พระสง์ ซื่อว่าอุบาสกส่วนผูหญิงเอินว่าอุบาสิกาในภาษาบาลีก็อุปาสิกาอาสาลาเอินว่าอุบาสิกาเป็นผูหญิงผู้เข้าไปนั่งใกล้พระราตนตรยัยคำว่านั่งใกล้นี่นั่งใกล้แบบใดบแมเมข้าไปนั่งใกล้สิทพระภิขุทรงสมณีนบแม,มนนะคำว่าเข้าไปใกล้ในที่นี้หมายถึงการโห้คุณของพระพุทธเจ้า ผูคุณของพระธรรมหู้คุณของพระสงฆ์มีความเริ่มใสศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเจ้ามหานามะได้ถามพระพุทธเจ้าว่าข้าเตโพงบุเจริญบุคคลเช่นใดคะน้อยซื่อว่าเป็นอุบาสกบุคคลเช่นใดซื่อว่าเป็นอุบาสกพระพุทธเจ้าตรัสว่ามหานามะบุคคลผู้ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึงถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึงถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึงซื่อว่าเป็นอุบาสก องทัตวาบุคุณเด็ก็ตามถึงพระพุทพธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่เพ่งว่าเป็นอุบาสกคําว่าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่เพ่งนั่นหมายถึงโอ้คุณของเพิินว่าพระพุทธเจ้ามีคุณแบบใดอิติปิโสภะควาอารหังสัมมาสัมพุทธโธเป็นต้นเสือในการตัดสู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสือว่าพระองค์ตัดสู้เองโดยชอบพระองค์เป็นพระอรหันตัดสู้เองโดยชอบเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณนะ สเสด็จไปดีแล้วผู้แจ้งโลกเป็นสารทีผู้ฝึกบุรุษผู้ควนฝึกอย่างบ่มีไผ่ยิ่งกลัวเป็นครูผู้สอนกองเทวดาและมนุษย์ตั้งหลายเป็นผู้หู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมและเป็นผู้จำแนกแจงแจงธรรมสังสอนสัตว์ถ้าบุคคลใดก็ตามถึงพระพุทธเจ้าแบบนี้และถึงพระธรรมว่าพระธรรมเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าตัดไว้ดีแล้วเป็นต้น ถึงพระสงฆ์คือหูคุณของพระสงฆ์ว่าพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติปฏิบัติชอบเป็นต้นแบบนี้พระองค์จัดว่านี่แหละเอินว่าอุบาสกแม้แต่อุบาสิกาก็เช่นเดียวกันประูุรนี้ถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าจัดว่าแค่อุบาสกก็เพราะว่าปารภกับท่านมหานามะพระราชาพนาววามหานามะก็เลยตัดเรื่องของอุบาสกเพราะว่าเพิ่นถามเรื่องของความเป็นอุบาสก เทงแม่นความเป็นอุบาสิกาจะมีในยะเดียวกันต่างแต่ว่านั่นเป็นผู้ยิงส่วนในที่นี้ิ่นหมายถึงผูชายพระเจ้ามหานามะเลยกราบทูลพระพุทธเจ้าตอบไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอุบาสกอุบาสิกาซื่อว่าเป็นผู้มีศีลเป็นจังใด่พระองค์เลยตัดว่ามหานามะดุกอนมหาบาพิตร บุคคลเป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์งดเว้นจากการลักทรัพย์งดเว้นจากการประพฤติิในกามงดเว้นจากการบ่อตัวและเว้นจากการดื่มน้าเมาคือสุราและมีะไรอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนี่แหละอุบาสกซื่อวาเป็นผู้มีศินอุบาสกซื่อวาเป็นผู้มีศินแบบนี้องค์จัดแบบนี้พระเจ้ามหานามาได้กราบทูล ถามพระพุทธเจ้าตอบไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอุบาสกเช่นใดขน้อยซื่อว่าเป็นผู้ที่ประกอบประโยชน์ตนแต่บ่ประกอบประโยชน์ผู้อื่นกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่าอุบาสกแบบใดก็น้อยเ็ตแต่ประโยชน์ตนบ่เหตประโยชน์ผู้อื่นอันนี้อุบาสิกาก็ในยะเดียวกันเนาะพระราพุทธเจ้าเลยตัดว่ามหาบพิษอุบาสกบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ที่มีศรัทธาด้วยตนเองแต่บอคนขวยในการเหให้คนอื่นมีศรัทธาอุบาสกบางคนนี่นะเป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่เพื่อมีศรัทธาเริ่มใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แต่ว่าบอคนขวยเพื่อที่จะให้ผู้อื่นได้มีศรัทธาเหมือนกันกับตนนี่ซื่อว่าอุบาสกผู้ประกอบประโยชน์ตนบอรประกอบประโยชน์ทานข้อที่หนึง่ง มหาบพิษอุบาสกบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีศีลด้วยตนเองเป็นผู้มีศีลด้วยตนเองแต่ว่าบอประกอบบอคนขวายในการจะให้ให้ผู้อื่นเป็นผู้มีศีลเหมือนกันกับตนตัวเองก็เป็นผู้งมดเว้นจากการฆ่าสัตว์จากการลักทรัพย์จากการประพฤติผิดในการมงมดเว้นจากการวอาตัวจากการดื่มน้ำเมาได้แต่ว่าบอคนขวายในการจะฮ็ดให้ผู้อื่น งดเว้นได้เหมือนตนพระพุทธเจ้าตรัสว่าประกอบประโยชน์ตนแต่บ่ประกอบประโยชน์คนอื่นข้อที่สองมะเภพิษบุคคลบางคนในโลกนี้อุบาสกบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีจาคะด้วยตนเองแต่บ่สักส่วนคนอื่นบ่คนควายในการจ่ายคนอื่นเป็นผู้มีจาคะเหมือนกันกับตนนี่เป็นข้อที่3อุบาสกหรือพระออกบางคน เป็นผู้มีจาคะยินดีในการสละยินดีในการให้ทานยินดีในการแบ่งปันแต่ว่าบอกคนขวยในการจะหให้ให้นคนอื่นเป็นเหมือนกันกันกบตนพระพุทธเจ้าเลยตรัสว่าเป็นข้อที่3อุบาสกู้ทีประกอบประโยชน์ตนบ่ประกอบประโยชน์ทานองค์ทัดต่อไปมหาบพิษบุคคลหรืออุบาสกบางคนในโลกนี้เป็นผู้ใครผู้ปรถนาอยากจะเห็นภิกขุผู้มีศีลทั้งหลาย ด้วยตนเองแต่บอคนไข้ในการจะให้คนอื่นได้เห็นพระพิโกผู้มีสงฆ์ผู้มีศีลบอคนไข้ในการจะให้คนอื่นได้เห็นพิฆโกสงฆ์ผู้มีศีลตัวเองนี่เป็นคนปราถนาอยากจะเห็นอยากจะเข้าใกล้อยากไปครบนักพิโุผู้มีศีลแต่ว่าบอสักส่วนบอคนไข้ในการจะให้ให้คนอื่นเป็นเหมือนกันกันกบตนมหาปพิธบุคคลหรืออุบาสกบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ปรารถนาเพื่ออันจะฟังธรรมด้วยตนเองแต่บ่สักส่วนบ่คนไข้ในการจะให้คนอื่นได้ฟังธรรมเหมือนกันกับตนนี่เป็นข้อที่หา้าห้าขอ้อเนาะองค์ตต่อว่ามหาปพ,พิษอุบาสกบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทรงจำธรรมที่ตัวเองได้ฟังแล้วแต่บ่คนไข้ในการจะให้คนอื่นได้ทรงจำธรรมมะ เหมือนกันกับตนตัวเองนี่ก็ทรงจาธรรมะได้เองเมื่อฟังธรรมแล้วก็ทรงจาธรรมะได้แต่บกคนควยในการจะเห็ดในคนอื่นได้ทรงจําเหมือนกันกับตนมาประวิษบุคคลหรืออุบาสกบางคนในโลกนี้เป็นผู้พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมะที่ทรงจําไปแล้วด้วยตนเองแต่บ่สักส่วนบ่คนควยในการจะเฮตดให้คนอื่นได้พิจารณาเนื้อความได้หูเนื้อความธรรมะ ที่ทรงจำมาได้แล้วเหมือนกันกันกบตนตัวเองก็พิจารณาเนื้อความเพ่งทมแล้วแต่ว่าบอสักส่วนคนอื่นให้ได้เห็นเหมือนกันกันกบตนองค์ชาตต่อไปว่วามหาบพิตบุคคลหรืออุบาสกบางคนในโลกนี้เป็นผู้หูท้ทัวถึงธรรมที่ตนเองพิจารณาแล้วและปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมแต่ว่าบ่สักส่วนคนอื่นในการที่จะให้ได้ประพฤติธรรมให้สมควรแก่ธรรม มหาปพิธนี่แหละบุคคลซื่อว่าผอออกหรืออุบาสกซื่อว่าเป็นผู้เหตุประโยชน์ตนบ่เหตุประโยชน์ู้อื่นองค์ตัดวาน่เดอร์ทําปประการนี่แหละถ้าหากว่ามีอยู่ในพะอ,อ,อผู้ใดผอ,อ,อผู้นั่นซื่อว่าประกอบประโยชน์ตนเฮตุประโยชน์ตนบ่เหตุประโยชน์ทานบ่เหตุประโยชน์คนอื่นแม่แต่ไม่ออกเื่กันเนาะอุบาสิกาคือกันถ้าอุบาสิกาคนใดเป็นผู้ มีศรัทธาด้วยตนเองมีศีลด้วยตนเองมีจาคะาปัตนาเห็นพิคุผูมีศีลปัตนาเพื่อฟังธรรมทรงจำทมพิจรารณารมและผู้ทั่วถึงอัตของธทรรมที่ตัวเองได้ทรงจำไว้แล้วนั้นปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ทมด้วยตนเองแต่บอสักส่วนคนอื่นนี่ซื่อว่าพอไม่ออกผู้ปฏิบัติประโยชน์ตนบอเฮ็ดประโยชน์ทานคือกันนะ ในทางกับกันพระพุทธเจ้าเมื่อจัดตอบกับพระเจ้ามหานามะแบบนี้แล้วพระเจ้ามหานามะกระกราบทูลถามต่อไปว่าข้าเต่พงผู้เจริญแล้วบุคคลเช่นใดก็น้อยอุบาสกเช่นใดที่ประกอบพระโยชน์ตนพร้อมประกอบประโยชน์คนอื่นพร้อมพระพุทธเจ้ากระจักกับพระเจ้ามหานามาว่ามหานามะบุคคลบางคนหรือพระออกบางคนในโลกนี้อุบาสกบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีศรัทธาด้วยตนเองคนขวยในการเฮหดให้ผู้อื่นมีศรัทธานำพร้อมเป็นผู้มีศีลด้วยตนเองคนขวยให้คนอื่น Natürlich. เป็นผู้มีศีนนำพร้อมเป็นผู้มีจาคะมีการสระด้วยตนเองแล้วยังคนขวยให้คนอื่นเป็นผู้มีจาคะ <Hans. S 2> นำเสียสระนำเหมื totally. อนกันกับตนเป็นผู้ปรารถนาที่จะเห็นพิกุผู้มีศีนด้วยตนเองและคนขวยให้คนอื่นได้เห็นผู้มีศีนนำ เป็นผู้ปรารถนาเพื่อจะอันจะฟังธรรมด้วยตนเองและกัคนขวยสักสวนให้คนอื่นได้ฟังธรรมเหมือนกันกับตนเป็นผู้ทรงจำธรรมะด้วยตนเองและสักส่วนให้คนอื่นได้ทรงจำธรรมะเป็นผู้พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมะที่ได้ฟังแล้วและยังคนขวยให้คนอื่นได้พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมะที่ได้ฟังแล้วเหมือนกันกับตนเป็นผู้หู้ทัวถึงธรรมะที่ตัวเองได้ พิจารณาแล้วหู้ทั่วถึงอัดทั่วถึงทำด้วยตนเองและปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมด้วยตนเองแล้วกัญังสักส่วนให้คนอื่นได้หู้ทั่วถึงทำได้ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมเหมือนกันกับตนมหานามะบุคคลเซนนี่แหละพ่อเซนนี่และอุบาสกเซนนี่แหละ,นนหละซื่อว่าเป็นผู้เฮ็ดประโยชนต์ตนพร้อมเป็นผู้เฮ็ดประโยชน์ผู้อื่นพร้อมนะพระเจ้าจัดว่า้าหาบุคคลใดพ่อ,อ,อผู้ใดก็ตาม ประกอบประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแบบนี้แหละคือว่าประกอบประโยชน์ตนประกอบประโยชน์คนอื่นตัวเองก็ฮหดสักซ้อนคนอื่นเห้ไดดเหตุพอมันนี้เป็นพระสูตรส่วนหนึ่งที่มาในอังคุตรนิการอถการนิบัติปาลบเรื่องของอุบาสกถึงเจัาไดก็ตามแม่แต่พระพุทธเจ้าจะตัดว่าเป็นองค์คุณของอุบาสกแต่โดยเนื้อความแล้วก็หมายถึงอุบาสิกานะําอุบาสิกาคนใดก็ตามเห็ดแบบนี้ ก่อวาอุบาสิกาผู้ปฏิพฤติประโยชน์ตนและประโยชน์คนอื่นเช่นเดียวกันและที่นี้ในบรรดาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายนะอุบาสกเส้นใดถือว่าเป็นอุบาสกผู้เจริญเป็นอุบาสกผู้อุดมอุบาสกเส้นใซื่อว่าเป็นอุบาสกผู้ที่ตามต้อยผู้ที่เลวสามพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในอังคุตรนิกายปัญจกะนิบาตนะว่าเรื่องของอุบาสกผู้ที่ เป็นผู้ตามสามและกับอุบาสกผู้เจริญอ,องค์คุณของความเป็นผู้อุบาสกถ้าผู้ใดเคยได้ฟังก็จะได้หู้มาก่อนหนะ้านี้แล้วนะพระพุทธเจ้าจัดกับพิกุทั้งหลายว่าพิกุทั้งหลายอุบาสกผู้ประกอบด้วยองค์หาประการเป็นอุบาสกตามสามเป็นผู้อุบาสกผู้สวัสดิาละมกผู้ตามสาม อุบาสกผู้ประกอบที่องค์หาประการนี่แหละองค์หาประการเป็นจังไดพี่กูทั้งหลายหนึ่งอุบาสกเป็นผู้บ่มีศรัทธาอุบาสกนี่บ่มีศรัทธาเลยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าบ่หูคุณของพระธัรมมาสัมพุทธเจ้าบ่หูคุณของพระธรรมบ่หูคุณของพระสงฆ์นี่เป็นข้อที่หนึ่งที่เป็นเหตุให้อุบาสกนั่นเป็นอุบาสกผู้ตามสาม ข้อที่ 2. อ,อ,อุบาสกเป็นผู้ทุศีลอุบาสกเป็นผู้ทุศีลเป็นผู้มักข่าสัตว์มักรักทรัพย์มักประพฤติผิดในการมมักเว่าตัวมักดื่มน้าเมาคือสุราและมีไรอันเป็นที่ตั้งอย่างความประมาทอุบาสกเซนนี่เป็นอุบาสกผู้ตามสามผูเจ้าตัดอย่างสิสามอุบาสกบางคนในโลกนี้เป็นผู้ที เสื้อถือมงคลเตือนข่าวบ่อเสื้อกำเป็นผู้ถือมงคลเตือนข่าวเสื้อถือมงคลบ่อเสื้อกำบ่อเสื้อผลของกำนี่เป็นองค์ข้อที่สามบุคคลบางคนในโลกนี้เสื้อถืองมงวยเสื้อถือเรืกองามยามดีเสื้อถือมงคลอันใดเขาว่าดีอันใดเขาว่าเป็นเหตุให้เจริญอันใดเป็นเหตุให้ตัวเองนี่นะจะได้พวกข้าสมบัติเป็นต้นกับเป้าเหตุนำเขา พ้น้ำมนต์พนน้ำมากไปตัดกรรมแก้เวรปเหตุแบบนั้นเลยเสื้อถือนิมิตเสื้อถือลางเสื้อถือความฟันเสื้อถือไปแบบนั้นแบบนี้พระองค์ตัดมาเป็นผู้ถือมงคลตื่นข่าวเสื้อถือมงคลตื่นข่าวบเสื้อกรมบเสื้อผลของกรมโบเสื้อว่าสั์ทั้งหลายนี่มีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเด่นเกิดมีกรรมเป็นเบ้าวันมีกรรมเป็นที่เพื่ออาศัยเป็นต้น เขาจะเห็ดกรรมอะไรด้ว no like ้กัเฮานั่นแหละจะได้ทับผลของกรรมนั่นเขาบ่เื้อแบบนี้แกเสื้อถือมงคลเสื้อวางเหตุแบบนี้และเป็นมงคลเป็นเหตุให้เขาเจริญการได้ยินเสียงแบบนี้การได้เห็นภาพแบบนั่นการได้ดมกลิ่นได้ลิ้มรสแบบนี้ได้สัมผัสแบบนี้เป็นต้นจะเป็นเหตุให้เขาเจริญเป็นมงคลแก่เขาเสื้อเือมงคลตื่นข่าวเสื้อถือฤรกเสื้อถือแยมนะอันนี้เอ้นวาเสื้อถือมงคลตื่นข่าวนะ ข้อต่อไปพระพุทธเจ้าตรัสว่าอุบาสกบางคนในโลกนี้เป็นผู้ที่อุปถัมภ์แสวงหาปเป็นผู้แสวงหาบุญญาขตนอกศาสนาแสวงหาการประกอบกุศลภายนอกศาสนาเฮ็ดบุญภายนอกศาสนาบ่ได้เฮ็ดบุญภายในพระศาสนานี้บ่ได้เกี่ยวกับการทักษาสินการให้ดานการฟังธรรมการปฏิบัติธรรมหนึ่งเลย ต่อไปข้อสุดท้ายพระองค์ตัว่าอุบาสกบางคนในโลกนี้เป็นผู้ที่สนับสนุนอุปถัมภ์ศาสนา,า,าอันมีในภายนอกสนับสนุนศาสนา,าอืน่นนี่แหละพี่คูทั้งหลายทำหาประการที่อุบาสกอุบาอุบาสกผู้ใดประกอบแล้วถึงพร้อมแล้วอุบาสกคนนั่นซื่อว่าเป็นผู้ต่ำสาม ถ้าอุบาสกคนใดประกอบด้วยธรรมหาประการนี้นะจะเป็นอุบาสกผู้ตำสามผู้เลวสามผู้องค์จังสิหนึ่งเป็นผู้บ่มีศรัทธาคำว่าศรัทธาแปลว่าความเริ่มใส่บ่มีนความเริ่มใส่ท้งหมดเลยเป็นผู้มีความเริ่มใส่ในพระพุทธธรรมพระสงฆ์แต่ว่าอุบาสกบม่มีความศรัทธาเลยสองบ่มีศีลสามถือมงคลตืนข่าวเสื้อมงคลบ่เสื้อกัน สี่คนขวยเฮดบุญภายนอกศาสนาห้าอุปถัมข้ามสูศาสนาอันมีในภายนอกบูได้ทัดนุนทนับสนุนพุทธศาสนาอุบาสกผู้ประกอบด้วยองค์หาประการนี้แหละเป็นอุบาสกผู้ตามสามพเจ้าตัดแบบนี้ในทางกับการพุทธเจ้าบอกว่าอุบาสกบางคนในโลกนี้เป็นอุบาสกแก้วเป็นอุบาสกปทุมเป็นอุบาสกบุญดริกผู้ประกอบด้วยทำรหาประการ ถากว่าอุบาสกประกอบด้วยธรรมหาประการจะซื่อว่าเป็นอุบาสกแก้วคืออุบาสกผู้ประเสริฐเป็นอุบาสกดอกปฐุมเป็นอุบาสกบุญดริกถึงแม่พระพุทธเจ้าจะตัดว่าอุบาสกก็ตามนะแม่แต่อุบาสิกาในอยะาเดียวกันอุบาสิกาใดประกอบด้วยธรรมหาประการนี้ก็ซื่อว่าอุบาสิกาแก้วอุบาสิกาปฐุมอุบาสิกาบุญดริกเส่นเดียวกันนะธรรมหาประการเป็นจังใดพิกขนทั้งหลาย1นึง อุบาสกเป็นผู้มีศรัทธาเป็นผู้มีศรัทธาถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นจีพงหูคุณของพระพุทธเจ้าหูคุณของพระธรรมหูคุณของพระสงฆ์เป็นผู้มีเริ่มมีความเริ่มใส่ศรัทธาในคุณของพระรันตนตรัยนี่ว่าองค์ข้อที่หนึง่งที่จะเป็นเหตุให้อุบาสกนั่นเป็นอุบาสกผู้ประเสริฐ สองอุบาสกเป็นผู้มีศีลคืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์จากการลักทรัพย์จากการประพฤติผิดในกามจากการว่าตัวจากการดื่มนำม้ำเมาคือสุราและเมลัยอันเป็นที่ตั้งของประมาทอุบาสกใดกตา่างงดเว้นจากการดื่มนำม้ำเมาอุบาสกนั่นคือว่ามีองค์ประกอบของอุบาสกแก้วอุบาสกผู้ประเสริฐข้อที่สองอุบาสกเป็นผู้บอถือมงคลตื่นข่าวเป็นผู้เสื้อกรรมบอเสื้อถือมงคล เสาวาบุคคลมีกรรมเป็นกองของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดเป็นต้น mm hmm. เอาเหตุกรรมดีไว้เอาตนได้ผลดีเอาเหตุกรรมเส่วไว้เอาจนได้ผลดีส่วนสาลราบุทีเร็วสามแบบนี้นี่วิญองข้อที่สามองอุบาสกแก้วข้อที่สี่พระเจ้าตัสว่าอุบาสกเป็นผู้ที่บอคนขวายหาเหตุบุญ ในภายนอกบอสแสวงหาในการการทำบุญภายนอกพระศาสนาบอสแสวงหาการติดบุญแบบนั้นข้อที่5ก็คือการที่อุบาสกเป็นผู้บอสนับสนุนศาสนาในภายนอกสนับสนุนแต่ในพระศาสนานี้เท่านั้นอุปธรรมคำสูพระศาสนาพิฆาตหลายอุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมหาประการนี่แหละซื่อว่าเป็นอุบาสกแก้วอุบาสกปฐมอุบาสกบุญเล็ เป็นอุบาสกผูประเสดแม่แต่อุบาสิกาก็เส้นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นบุคคลแตกระามที่คิดว่าเขาเป็นผู้นับถือพระรัตนใจเขาก็ะควรที่จะประกอบได้ทำหาประการนี้หนึ่งเป็นผู้มีศรัทธาเสื่อในการตัดสู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสื่อว่าพระองค์นีจตัดสู่เองโดยชอบได้โดยพระองค์เองเป็นต้น เสื้อในพระธรรมว่าเป็นธรรมที่เฮ็ดให้คนพ้นไปจากทุกข์ได้อย่างแท้จริงเสื้อในพระสงฆ์ว่าเพิ่นเป็นผู้ปฏิบัติปฏิบัติชอบปฏิบัติเพื่อที่จะบรรลุอริยญาณธรรมปฏิบัติสมควรเป็นบุญญเขตเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของชาวโลกควรเป็นผู้มีศรัทธาควรเป็นผู้มีศีลควรเป็นผู้ เสื้อกรและผลของกำบอเสื้อถือมงคลตื่นข่าวความเป็นพุที่บอคนขวายในการเฮ็ดบุญในภายนอกศาสนาบ่อคนขวายเฮ็ดบุญต่างๆที่บม่ได้เกี่ยวกับพุทธศาสนาบุญมีการฆ่าบุญมีมโศฬครสบงั้นบุญมีการเมาบุญแบบนี้บ่ได้เป็นบุญในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าบ่ได้สรรเสริญเนาะแล้วก็ กนที่จะอุปถัมภ์ข้าสูสาา่ศาสนาบอไปอุปถัมภ์ข้าสู่ศาสนาในภายนอกเขาก็จะมีองค์ประกอบของอุบาสกผู้ประเสริฐเป็นอุบาสกแก้วอุบาสกบุนลลิกอุบาสกดอกดปทุมทั้งินอันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระสูตรที่อาตมาภาพได้ยกนํามากราวให้เขาท่านทั้งหลายได้สัับฟังก็ขอให้ท่านทั้งหลายนําไปพิจารณา หากทำข้อใดมีในตนแล้วกับคนที่จะพอกพูนทำข้อนั้นให้ยิ่งขึ้นไป้ากว the well. ่าทำข้อใดยังบ่มีกับเพิ่งคนป่วยแสวงหาเห็ดให้มีให้เกิดขึ้นในทำไฟที่บอดีก็เขาคนที่จะงดเว้นลดละเลิกไปในที่สุดก็จะเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์พุทธพองได้อาชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาแก้วอุบาสกอุบาสิกาบุญตลิกอุบาสกอุบาสิกาดอกประทุมเป็นต้น เนาะเลาเนาะมุนีกะคงจะพอสมควรเป็นเวลาแล้วเนาะกะขอยุติการกล่าวปกินกะทมในส่วงบ่ายๆของมุนีลงเพียงเท่านี้บุญกุศลใดก็ตามที่เกิดขึ้นจากการกราทกรทมก็ตามจากการบูชาพระบรมธทตุเจดีก็ตามก็ะขอแบ่งบุญกุศลทั้งหมดให้กับท่านทั้งหลายในห่วมอนุโมทนานำขอส่วนบุญทั้งหมดที่จงเป็นปัจจัยให้พวกเขาท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขความเจริญ ปัถนาสิ่งนี้ประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบได้มรมแล้วก็ขอให้ความมายความปัฒนาของทตนต่างหลายทั้งหมดจงสำเร็จจงสำเร็จโดยทั่วกัรทุกท่านทุกคนเธอ